สมาคม Hexenzirkel นั่นคือสมาคมแม่มดแห่งโลก Teyvat สมาคมนี้มีจุดประสงค์เพื่อทำการสังเกตการณ์ต้นไม้เออร์มินซู และรวมตัวกันเพื่อสังสรรค์ในงานเลี้ยงน้ำชา ซึ่งหนึ่งในสถานที่ที่เหล่าแม่มดได้รวมตัวกันเป็นเกาะลอยฟ้าที่ตั้งอยู่เหนือฟอลคอนครอส สมาคมนี้ถูกก่อตั้งขึ้นโดยอลิสแม่ของน้องคีนั่นเอง สมาคมแม่มดประกอบไปด้วยสมาชิกซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง โดยบางคนนั้นมีความสามารถเท่าเทียมกับเทพเจ้าของ Teyvat ถึงแม้ว่าสมาคมแม่มดนี้จะดูยิ่งใหญ่และทรงพลัง แต่อลิสนั้นได้บอกว่าสมาคมนี้เป็นสมาคมที่ไว้คุยเล่นและเม้ามอยกับเหล่าเพื่อนๆเพียงเท่านั้น สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของ Hexenzirkel สมาคมแม่มดแห่งโลก Teyvat นะครับ คำเตือน ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นใน patch 3.7 ในอนาคตข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ จากที่ปรากฏใน cutscene ในกิจกรรม มีแม่มดทั้งหมด 8 คน แต่ตอนนี้มีการเปิดเผยชื่อเพียง 6 คน โดยในสมาคมแม่มด ทุกคนจะมี codename เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็นของตัวเอง อักษร A อลิส ผู้ไม่โกหก อักษร B บาเบลอต นักพยากรณ์แห่งดวงดาวน้ำ อักษร N นิโค ผู้ชี้ทางที่ไม่มีวันหลง อักษร R โกไลดอเทีย ดอกไม้ที่ไม่มีอยู่จริง อักษร M แอนเดรสดอเตอร์ ตำนานที่ไม่รู้จบ อักษร J I อิวานอฟนา N แม่มดอักษร A อลิส ผู้ไม่โกหก อลิสเป็นเผ่าพันธุ์เอลฟ์ ซึ่งนั่นทำให้เธออายุยืนยาว อลิส เธอเป็นนักผจญภัยชื่อดัง ผู้แต่งหนังสือนำเที่ยว Teyvat ผู้รักษาเขตแดนของโลก เธอนั้นยังมาจากนอกโลก Teyvat และเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมแม่มด ซึ่งถือเป็นสมาชิกที่เก่าแก่ที่สุดของสมาคม จากที่โมนาได้บอกว่า แม้ว่าอาจารย์ของเธอจะเก่งด้านศาสตร์แห่งดวงดาวมาก แต่อาจารย์ของเธอก็เข้าใจศาสตร์แห่งดวงดาวเพียงด้านเดียว ต่างกับอลิส เธอเป็นคนที่เก่งกาจในด้านสาขาลึกลับหลายอย่าง อลิสมีพลังที่แข็งแกร่งมาก เธอสามารถปรับเปลี่ยนระบบเกาะทั้งหมดได้ตามความต้องการ เธอเป็นผู้รู้รอบด้าน และมีทักษะในการเล่นแร่แปรธาตุ โหราศาสตร์ วิศวกรรม เวทมนต์ และการแพทย์ แม่มดอักษร B บาเบลอต นักพยากรณ์แห่งดวงดาวน้ำ บาเบลอต หรือที่โมนาเรียกว่ายายแก่ ชื่อจริงของเธอคือ Astromancer Barbelot Trismegistus เธอนั้นเป็นอาจารย์ของโมนา และเป็นนักพยากรณ์ที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์แห่งดวงดาวน้ำ บาเบลอต เธอเป็นนักพยากรณ์ที่เก่งมากๆ จากใน quest เทพเจ้าของเมืองฟอนเทน คำทำนายของเมืองนั้นเป็นคำทำนายของผู้ที่แข็งแกร่งและเชี่ยวชาญมากๆ และจากที่โมนายืนยัน บาเบลอตนั้นก็เป็นหนึ่งในนักพยากรณ์ที่เก่งจริงๆ บาเบลอต เธอชอบหมวกทรงปลายแหลมมาก จนขนาดที่ว่าหมวกของโมนาและหมวกของเธอก็เป็นหมวกทรงปลายแหลมทั้งนั้น แม่มดอักษรเอ็น นิโคล ผู้ชี้ทางที่ไม่มีวันหลง เธอเป็นคนที่ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับทิศทางและกฎของ Teyvat น้องวูฟฟี่ในโรงละครแห่งจินตนาการได้บอกกับเราว่า มีแม่มดคนหนึ่งที่ชอบพูดในหัวของคนอื่น ซึ่งนั่นก็คือนิโคลนั่นเอง และสามารถสังเกตได้จากตัวอย่างตัวละครของนอตไคลที่ปล่อยมา ฉากที่นิโคลโผล่มานั้นถึงจะมีเสียงตัวละคร แต่ปากของนิโคลก็ไม่ได้ขยับ นิโคล เธอเคยปรากฏตัวในรูปแบบของเสียงในเนื้อเรื่องมาแล้ว2 ครั้ง เธอคือเจ้าของเสียงปริศนาที่ดังก้องในหัวของนักเดินทางและไพมอน หลังจากที่ตัวตนของสการามุสถูกลบออกไปจากต้นเออร์มินซู ซึ่งนี่แสดงว่านิโคลนั้นก็ไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของฐานข้อมูลในเออร์มินซูเช่นเดียวกับอลิส และในเนื้อเรื่องฟอนเทน ช่วงที่คำทำนายเรื่องภัยพิบัติกำลังจะเป็นจริง โดยเธอปรากฏตัวออกมาในรูปแบบของเสียงในถ้วยน้ำชา เพื่อชี้นำทางให้กับนักเดินทาง ว่าชะตากรรมของเมืองนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แม่มดอักษร R โกไลดอเทีย หนึ่งในมหาบาปทั้ง5แห่งแคนเรีย ลักษณะนิสัยของไลดอเทีย เธอเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง และจากคำบอกเล่าของอันเบโด เธอเป็นคนที่มีจิตใจเย็นชา ไลดอเทีย เธอเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่เชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งดินดำ และความสามารถนี้อาจเป็นสาเหตุที่พลังอบิสเกิดความสนใจในตัวเธอ และเก็บพลังที่ไลดอเทียสร้างไปก่อความวุ่นวายในโลก Teyvat เธอเป็นผู้สร้างเหล่าหมาป่าลิฟฮาว ดูลิน อิลินาส บรรพบุรุษของเมลูซีน และอันเบโด หลังจากที่ไลดอเทียได้สร้างดูลินขึ้นมา เธอได้ทดลองสร้างอันเบโดขึ้นมาคนแรก แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นใช้งานไม่ได้ จึงจับให้ดูลินกินเป็นอาหาร แต่จากเนื้อเรื่องกิจกรรมของอันเบโดที่ภูเขาดราก้อนสปาย ได้มีอันเบโดตัวปลอมนั้นปลอมตัวมาและพยายามจะมาแทนที่อันเบโดตัวจริง ซึ่งนี่อาจจะเป็นตัวที่สร้างไม่สำเร็จ และคาดว่าตัวที่ไม่สมบูรณ์นี้อาจจะจัดการไม่หมด หลังจากภัยพิบัติแคนเรีย ไลดอเทียนั้นรอดมาจากหายนะได้อย่างไร้รอยขีดข่วน ในเวลาต่อมา เธอได้สร้างมนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมาสำเร็จ นั่นก็คืออันเบโด ทั้งคู่ได้ท่องไปตามดันเจี้ยนต่างๆมากมาย อยู่มาวันหนึ่ง ทั้งคู่ได้พบกับวัตถุโบราณ Heart of Nebulous จากนั้นไรดอตเทียก็ได้หายตัวไป เธอทิ้งการบ้านชิ้นสุดท้ายไว้ให้อันเบโด ให้ออกไปหาสัจธรรมของโลกใบนี้ และฝากอันเบโดให้เพื่อนเก่าอย่างอลิสนั้นช่วยดูแล หลังจากนั้นเธอได้หลอมรวมเข้ากับ Heart of Nebulous และได้กลายเป็นเงาของฟาเนสนั่นเอง แม่มดอักษร M Andres Daughter ตำนานที่ไม่รู้จบ Andres Daughter นั้นเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้มีทักษะทางด้านเวทมนต์และการต่อสู้ ปัจจุบันเธอได้เสียชีวิตไปด้วยความแก่ชรา เธอนั้นเป็นผู้เขียนหนังสือนิทานชื่อดัง เรื่องเจ้าหญิงหมูป่า และได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเขียนที่ยอดเยี่ยมมาก แอนเดรส ดอตเตอร์ได้บอกกับเหล่าเพื่อนแม่มดของเธอว่า อายุขัยของฉันนั้นไม่ได้ยาวนานเท่ากับพวกเธอ แต่ในอนาคตหนังสือนิทานที่ฉันเขียนนั้นจะอยู่เคียงข้างพวกเธอแทน แอนเดรส ดอตเตอร์นั้นได้ร่วมมือสร้างโลกซิมูลังคากับเพื่อนๆของเธอ นั่นก็คืออลิสและบาเบลอต พวกเธอนั้นก็คือ เทพธิดาแห่งโชคชะตา เทพธิดาผู้สร้างโลก และเทพธิดาพยากรณ์ อีกทั้งแอนเดรส ดอตเตอร์นั้นเป็นคนที่สร้างดูเวลินแห่งโลกซิมูลังคาอีกด้วย แม่มดอักษร J I อีวานอฟนา N เธอนั้นได้ตกหลุมรักกับชายหนุ่ม และได้แต่งงานและออกจากสมาคมไป ก่อนวันที่เธอจะแต่งงาน อลิส บาเบลอต แอนเดรส ดอตเตอร์ นิโคล และไลดอตเทีย ได้ส่งจดหมายหาเธอ หลังจากที่เธอออกจากสมาคมไปแล้ว เธอก็ยังคอยติดต่อกับพวกเพื่อนๆของเธอนั้นเป็นครั้งคราว เวลาผ่านไป สามีของเธอได้แก่ตัวลง เธอจึงจบชีวิตสามีของเธอเพื่อบรรเทาความทุกข์ของเขา และกลับมาเล่าเรื่องราวให้กับเหล่าเพื่อนแม่มดของเธอฟัง อีวานอฟนา เธอนั้นเคยเป็นนายกเทศมนตรีคนแรกของสเลตนายา ในระหว่างดำรงตำแหน่ง เธอได้ขอให้อลิสช่วยจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆในสเลตนายา เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน อลิสจึงขอให้อีวานอฟนาเขียนใบคำทำนายให้กับแอนเดรส ดอตเตอร์ อีวานอฟนา เธอนั้นก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาทั่วไป ปัจจุบันเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว แม้ว่าเธอจะได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ตัวอักษร J ของเธอนั้นก็ได้มีผู้สืบทอดต่อมา แต่ก็ไม่มีผู้สืบทอดคนไหนที่อลิสรู้สึกสนใจเลย จนกระทั่งมาถึงรุ่นของสกาเลตที่อลิสนั้นให้ความสนใจ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสมาคมแม่มด Hexenzirkel ส่วนตัวผมชอบสมาคมแม่มดนี้มากๆ และผมก็เป็นคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์อยู่แล้วด้วย ถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ บาย